จริงเหรอพี่ต่อ ฝันถึงขั้นเทพว่าอะไรอ่ะ
ฝันว่าไอ้ขั้นเทพเนี่ยอยู่ดีมันก็เดินแล้วก็ยื่นปูมาให้พี่ตัวหนึ่ง
ชัดเลย
นะ
ชัดอะไรเหรอเจ๊
น้องปาก็บอกผมว่าต่อไปนี้ไม่ต้องไปง้อเขาแล้วเขาจะไม่มีวันคืนดีกับผมอีกอะ แม่ของลูกชัดๆเลย สวัสดีครับไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบีบีค่ะ
พี่ชื่อวอกนะครับ
ลุงไม่เหมาะสมกับเพื่อนหนูหรอก โอเคนะ
ไง กูจะไปได้ดีอยู่แล้วไม่น่ามีอีไม้กันหมานี่มาเลย พี่ยมช่วยกูหน่อยดีวะ เจอกูแน่อีไฝ
บอกหน่อยว่าฉัน จะต้องทำเช่นไร อยู่คนเดียวง่ายกว่าไหม จะเป็นแบบนี้มันต่อไปหรือจะลงเอยเมื่อไร